สวัสดีครับอ้าย อ้ายมีบอกอ้าย ยินดีต้อนรับโรงเรียน แต่ระวังเลือดนะครับ โรงเรียนแห่งหนึ่ง สมัยก่อนยุคไดโนเสาร์ โอ้ แซ่บ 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 อ้าว สมุน เอ๊ะ อะไรเนี่ย โอ้ โรงเรียน เอ๊ะ ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย รู้ดีกว่า วีวีวีวาวีวา อับดาว A B C D ชิงชงชังชิง เฮ้ย กลัวทำไม เฮ้ย ไม่นะ คุณสอบตก คุณต้องโดน ช่วยด้วย ไอมีบอย อ้าว โอ้ เห็นอะไรเนี่ย คุณสอบตก มองเลยจ้ะ โอริโอดีหว่า ชิงชงชังชิง อะไรเลยนะ โอ้ โอ้ ดี โอ้ แซ่บ โอ้ อยากดูจริงๆ เด็ดเด็ด เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย สวัสดี โอ้ ฉันชอบมากเลยครับ ห้ามเข้าไปนะครับ โอ้ย เบาหู โอ้ย ขึ้นหอ โอ้ย เอ๊ะ เอาไปไหนเนี่ย คุณสอบตก นี่แน่ เออ คุณสอบตก เอ้า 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 วิ่ง เออ อ้าว อะ เออ อู้เจ็บ คุณเลียนแบบผมฉัน บูม เอ้า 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 มานี่ลูก ช่วยด้วย เออ มานี่ เอ๊ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เอ้ย เกิดอะไรขึ้น เออ ช่วยด้วยคุณครู นี่หน่อย ฮะ เธอทำไร What are you doing? คุณทำไรเกย์ จบแล้ว ไอ้เกย์